ค่ะพี่น้อง เบิ่งหม้องนอนบ่มี โอเคเอ้ย หัวแต่ตื่นนะคะนี่ จะเข้ามาฮอดงานแต่จักโมง หัวแต่ลุกนะคะ ตลาดนัดเรือบินนะคะ ตอนนี้เฮามาฮอดแล้ว กำลังสิไปหาแนวกินค่ะ หิวข้าวแฮง อยากเข้าห้องน้ำมากเลยตอนนี้ แต่ว่าก่อนอื่นต้องไปหาแนวกินก่อนนะคะ ห้องน้ำก็อยากเข้า ข้าวก็หิว โอ้ย เวทีกำลังตั้งนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้บ่ฮู้ว่าทีมงานเฮามาฮอดจักโมง แต่ว่าอีหล่าเฮาจะตื่น จะให้ดูสภาพนะคะ แบบเพิ่งตื่นจริงๆ หัวแบบฟูๆ เลยนะคะนี่ตอนนี้ เซเว่นอยู่ไหนก่อน อ๋อ นี่ไงห้องน้ำ โอ้ นี่ไง ดีดีดี เลิศเลิศเลิศ มีห้องน้ำนะคะ มีแนวกินนะคะ แต่ไม่มีที่ให้นอน หม่องนอนมีแค่นั้นล่ะค่ะ แต่ว่าเบิดหม่องนอนละ จะสิไปนอนไสดอก เอาได้ปะนี่ ห้องน้ำ โอ้ เลิศเลิศ ดีดีดี ฮ้อน เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเอาตังค์ในกระเป๋าแป๊บนึง มี 5 บาทนะคะ ก็จะตื่นสภาพแบบ ตาก็เลย ปาดหัว ฟูมากเลยนะคะตอนนี้ ห้องน้ำเต็มนะคะ ต้องรอสักก่อน นึกว่าเต็ม ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ออกมาจากห้องน้ำแล้วนะคะ เราจะไปเซเว่น อุ๊ย เรามาเจอใครอ่ะ พี่ฟิโอ ยินมานี่ รถนะคะ รถ พี่ฟิโอ ว้าย ไปไหนน่ะ เอา แล้วคือขอไทยฟู้ด อาหารทะเล เข้าไปแล้ว นี่นะคะเซเว่น แต่ว่าก่อนอื่นหาหม่องนอนก่อนได้เยอะเดี๋ยวนี้ หิวนอนแฮงนะคะ หม่องนอนก็บ่มี โอ้ รถเยอะจังเลยอ่ะ ขออนุญาตข้ามรถก่อนนะคะ ข้ามถนนก่อน หิวข้าวมากเลยพี่เอ๋ย โอเคค่ะ หลังจากเข้าเซเว่นก็ได้แนวอยากแนวกินมาแล้ว แต่ว่าหิวนอนนะคะ สิไปหาเอิ้นวินก่อน เรียกรถนะคะ วินเพิ่นว่าอยู่หน้าปากซอยพุ้นเพิ่นว่า ตาสิปิดแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ไหวแล้ว หน้าปากซอยไสเนาะบัดนี้ ร้อนมาก ดีนะ เอาเสื้อแขนยาวมานำเด้อค่ะ ดีอยู่เด้อ อีหล่าใส่เสื้อแขนยาวมานี่ ตลาดนัดเรือบินนะคะ มื้อนี้ มันร่มแค่ตรงใต้รถ แล้วเพราะว่าตรงใต้รถนะมันเต็มแล้ว คนเยอะมากเลยนะคะนี่ บางคนก็ยังไม่ลงมาจากรถบัสเลย นู่นเลยค่ะ หนูก็เลยว่าจะไปเปิดห้อง 23 อัน <laughs> จำไม่ได้ คิวงานแต่ละวัน ใช่ค่ะ ยังอยู่ในบางพลีอยู่ค่ะพ่อ ทีมงานกำลังตั้งเวที
นี่มาครั้งแรกนะเนี่ย
เหรอคะ พี่น้อง มาค่ะ มาบอกรายละเอียดไปยังที่ได้เปิดห้อง แล้วมาผู้เดียวก็ คือว่าชวนใครแล้วไม่มีใครมา แต่ว่าหนูอยากนอนมากๆ เลย อีหล่าอยากนอนแฮง ถ้าบ่ได้นอนก็คือมันปวดหัวนะคะ มันสิเป็นนอนบ่อิ่ม ค่าห้องถือว่าถูกอยู่นะคะ ได้อยู่ ค่าห้องได้อยู่นะคะ เป็นพัดลม อันนี้ประหยัดงบตัวเองแล้วก็ค่ารถพ่อเรานะคะ ก็ได้อยู่นะคะ เพราะว่ามันไกลเนาะ ก็เลยให้พ่อเราซะ โอเค ก็ขอบคุณพ่อมากๆ นะคะ ที่มาส่ง พ่อเพิ่นก็พาหานำ ถึงเวลากินข้าวแล้วค่ะ หิวแฮงแบบ เมื่อยแฮง อยู่รถบัสมันไม่มีที่นอนอีหลีนะคะ บ่มีหม่องนอนอีหลี ก็เลยขอเปิดห้องซะ โทรคุยกับแม่แล้ว กินข้าวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ หิวข้าวแฮงจนสั่นเนาะ ลงรถมา 8 โมงนี่ ว่าแต่สิ 10 โมงแล้วบ่ ข้าวก็คือข้าวเซเว่นนะคะ มื้อนี้งาน thank you บ่นี่ ค่าตัวนะคะ ได้ข้าวกะเพรา เอ้ย ข้าวกะเพราว่าซั่น ข้าวผัด อันนี้ นั่นแหละ ข้าวผัดไก่เกาหลีกับไข่กุ้ง ชอบแฮงค่ะ มัก อร่อย อร่อย นมเปรี้ยวมาขวดหนึ่งนะคะ กินให้ระบายท้อง จะหลับแล้วนะคะ ตอนนี้คือความลับแล้ว ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ตาจะปิดแล้วนะคะ อ๋อ บ่ไหว คำแรก เลิศ ส่วนผู้ใดมาเขาบ่ทันมา เพราะว่ามันยังนอนเทิงรถบัสได้ เขาว่า แต่อีหล่านอนบ่ได้ มันร้อนแฮง แล้วมันก็ปวดหัวแฮงนะคะ แล้วยิ่งนานไปแดดมันยิ่งร้อน แล้วเทิงรถบัสนี่ร้อนแฮง ก็สิกลับไปเวทีประมาณจัก 4 โมงอยู่นะคะ ให้พ่อเพิ่นมารับ 4 โมง แต่ว่าอีหล่าขอเบอร์พ่อเพิ่นไว้แล้วนะคะ ก็ 4 โมงสิให้พ่อลาวมารับ โอ้ย อยากนอน นี่นะคะ ถามว่าค่ะ อันไกลจากงานบ่ อีหล่าคิดว่าประมาณ 7 โลมั้ง น่าจะ 7 กิโลนะคะ เทื่อแรกก็ไปถาม เขาขึ้นป้ายรายเดือนรายวันเนาะ ก็ไปถาม รายเดือนยกเลิกแล้วครับ โอเค ก็มาที่ใหม่ ไม่มีรายเดือนค่ะ หาประมาณสามสี่หม่องนะคะพี่น้องค่ะ จั่งมาได้หม่องนี้ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหยก ปภาดา ลำเพลิน Official นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ